ในช่วงของ The Great Resignation นะครับ สิ่งที่ตามมาแน่ๆเลยก็คือการจ้างงานยกใหญ่ แต่ในการคัดคนในช่วงเร่งด่วนเนี่ยครับ หลายครั้งมันอาจจะเป็นอันตรายกับองค์กรมากกว่า ถ้าเกิดคนที่เราได้เข้ามาเนี่ยมันไม่ตรงกับองค์กรเรา แล้วทีนี้เราจะเลือกยังไงดีครับว่าเราจะเสี่ยงกับคนที่มันไม่ตรงเป๊ะ หรือจะยอมปล่อยให้องค์กรเราขาดคนไป วันนี้เรามี สี่ มิติพื้นฐานครับที่ถ้าขาดคนจริงๆเนี่ยให้คัดจาก สี่ มิตินี้เป็นอย่างต่ำครับ
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม อยู่กับผม ท็อปณัฐวุฒินะครับ เมื่อเราเข้าสู่ช่วงเวลาของการลาออกครั้งใหญ่นะครับ สิ่งที่ตามมาแน่นอนครับ มันคือการรับสมัครยกใหญ่เหมือนกัน เพราะเมื่อมีตำแหน่งว่างเท่าไหร่ครับ มันก็หมายถึงว่าพนักงานที่อยู่ของเราเนี่ยก็จะมีภาระงานที่มากขึ้นเท่านั้นซึ่งมันก็จะทำให้พนักงานปัจจุบันของเราเนี่ยเกิดความไม่พึงพอใจ แล้วก็อาจจะมีเบิร์นเอาท์หรืออาจจะถึงขั้นลาออกเพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่องค์กรจะเริ่มมีไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องรีบๆหาใครมาแทนไว้ก่อน ทางเพจเรา A Cup of Culture นะครับ ก็ต้องขอเตือนว่าผลลัพธ์ของการจ้างใครมาก็ได้เนี่ยบางครั้งมันอาจจะแย่กว่าการขาดคนก็เป็นได้ครับ เอาถ้าอย่างนั้นถ้ามันอันตรายทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะจ้างใครก็ได้ หรือไม่จ้างใครเลยมันก็แย่กับองค์กรทั้งคู่ เราจะประเมินความเสี่ยงอย่างไงครับว่าเราควรที่จะเสี่ยงกับผู้สมัครที่ไม่เป๊ะ หรือเราจะยอมปล่อยให้ตำแหน่งว่างดีครับ นอกเหนือจากคำแนะนำคลาสสิกคลาสสิกนะครับ เช่นการรับผู้สมัครที่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำเนี่ย วิธีการหนึ่งครับที่จะช่วยให้องค์กรประเมินความเสี่ยงนี้ในช่วงของการเร่งด่วนเนี่ย มันอาจจะทำได้ครับ โดยการคัดคนโดยพิจารณา สี่ มิตินี้เป็นหลักครับ ย้ำว่าในช่วงเร่งด่วนนะครับ มิติแรกเลยก็คือความพึ่งพาได้ครับหลายครั้งที่เวลาเราพูดถึงความยืดหยุ่นกับความพึ่งพาได้เนี่ย มันจะถูกมองว่าเป็นเรื่องเดียวกัน แต่จริงๆแล้วครับ ความยืดหยุ่นเนี่ยมันดีนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำให้มันมีความสม่ำเสมอได้ เราคาดการณ์ล่วงหน้าได้ เช่นการมีนโยบายทุกวันศุกร์ทำงานครึ่งวัน ซึ่งมันแตกต่างจากความพึ่งพาได้ เช่นการที่พนักงานเราลากระทันหัน หรือส่งงานไม่ทันกำหนด ดังนั้นในการจ้างงานด่วนเนี่ยครับ การโฟกัสกับความพึ่งพาได้เนี่ยสำคัญมากครับ เพราะผู้สมัครอาจจะมีข้อเรียกร้องหลายอย่างครับ ที่เกี่ยวข้องกับความยืดหยุ่นในการทำงาน ซึ่งอันนี้ก็คุยกันได้ต่อรองกันได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ แต่หลายครั้งเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงความพึ่งพาได้ของตัวเอง สิ่งสำคัญมากๆครับ คือการเช็คให้แน่ใจครับว่าผู้สมัครที่เรารับเข้ามาในช่วงเร่งด่วนเนี่ยจะไม่มีปัญหากระทันหันตามมาด้วยโดยเราสามารถทำได้ครับผ่านการทำ reference check ชัดๆนะครับ แล้วก็ลองปรับคำถามสัมภาษณ์ให้ครอบคลุมประเด็นของความพึ่งพาได้หรือ reliability ของผู้สมัครครับ เช่นลองให้เขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด แล้วเขามีวิธีรับมือกับมันยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของความพึ่งพาได้นะครับ อีกประเด็นถัดมาที่ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ คือความพร้อมในการทำงานครับ ความพร้อมในการทำงานระดับพื้นฐานเนี่ยแน่นอนครับสำคัญมากโดยเฉพาะกับพนักงานใหม่ เวลาที่เราพยายามหาคนมาช่วยพนักงานคนเดิมของเราเนี่ยที่ตอนนี้งานล้นมืออยู่แล้วเนี่ยครับ เราก็ต้องแน่ใจใช่ไหมครับว่าคนที่รับเข้ามาใหม่เนี่ยจะเข้ามาช่วยไม่ได้มาเป็นภาระ แต่หนึ่งในกับดักที่หลายๆองค์กรเนี่ยประสบโดยเฉพาะในการเลือกคนในช่วงเร่งด่วนคือการที่เลือกคนที่ potential ครับ เช่นเรารู้แหละว่าคนนี้ยังทำงานตามที่เราต้องการตอนนี้ไม่ได้ แต่คิดว่าเขาเข้ากันดีกับองค์กรแล้วมาก ถ้าเกิดฝึกหน่อยเนี่ยน่าจะไปได้ไกลมีแววมาก ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติ หลายๆที่ก็ต้องการคนแบบนี้แน่นอนครับ แต่ในสภาวะเร่งด่วนเนี่ยองค์กรต้องไม่ลืมนะครับว่าการอบรมการฝึกเนี่ยใช้เวลา โดยเฉพาะเมื่อเป็นงานที่มันต้อง on the job training เนี่ยมันก็จะเป็นภาระงานเพิ่มให้กับพนักงานเก่าด้วยนะครับ ดังนั้นในสถานการณ์เร่งด่วนเนี่ยครับองค์กรต้องชั่งน้ำหนักดีๆนะครับ แล้วก็ระมัดระวังการจ้างคนที่เป็น high potential แต่ไม่พร้อมทำงานครับ เอาไว้ตอนหลังตอนที่เราไม่ด่วนแหละ ต่อมาคือเรื่องของทัศนคติที่ดีครับ เพราะว่าสภาพอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่แพร่กันง่ายมากครับ คนคิดลบหนึ่งคนเนี่ยส่งต่อไปได้ทั้งองค์กรเลย แล้วมันทำให้งานที่ยากอยู่แล้วเนี่ยหนักกว่าเดิมอีก และมันมีงานศึกษาหนึ่งครับเขาพบว่าพนักงานเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงานเพื่อเลี่ยงที่จะไม่ต้องทำงานกับคนที่เขาไม่ชอบหรือคนที่เปล่งออร่าลบเนี่ยครับ ซึ่งมันส่งผลอย่างมากนะครับต่อการใช้ทรัพยากรขององค์กร ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมมากๆเลย หลายครั้งเราอาจจะเคยเจอสถานการณ์ที่พนักงานที่เคยมาช่วยงานหลายๆอย่างขององค์กรเนี่ยเป็นพนักงานดีเด่นเลย อยู่ๆก็เกิดไม่ค่อยมีเวลาขึ้นมาครับ โดยที่ไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย หลายครั้งนะครับจริงๆเหตุการณ์แบบนี้มักจะเกิดจากการที่มีพนักงานใหม่เข้ามาแล้วก็สร้างออร่าลบทำให้คนไม่อยากเข้าใกล้แล้วก็ไม่อยากที่จะทำงานด้วย โดยเฉพาะงานที่เขาเลี่ยงได้ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของทักษะการสื่อสารครับ การสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ท่ามกลางวิกฤตเนี่ย โดยเฉพาะวิกฤตที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าไอการสื่อสารกับความไว้วางใจมันสำคัญขนาดไหนครับ ยิ่งทีมที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันต่อหน้าแล้วเนี่ย การที่ทำอะไรผิดเนี่ยมันก็ง่ายมากเลยที่จะซ่อนนะครับ แล้วก็มันยากที่จะค้นหา การทำเป็นไม่เห็นอีเมล ไม่เห็นโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ไม่ทันเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากขึ้น และมันทำให้งานที่ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันมันพังได้ง่ายๆเลยในสถานการณ์แบบนี้ครับ ถ้าพนักงานไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ชัดเจนครับ องค์กรนะครับสามารถประเมินทักษะการสื่อสารขั้นพื้นฐานได้ในระหว่างการสัมภาษณ์ ผ่านการมองหาความชัดเจนของเนื้อหาที่ผู้สมัครตอบครับ แล้วก็ความสอดคล้องของมันด้วย รวมไปถึงอาจจะถามไปเรื่องของเครื่องมือการสื่อสารที่ถนัดครับ เช่น ถ้าผู้สมัครบอกว่าไม่ถนัดเลยใช้อีเมลเนี่ยครับ เราอาจจะต้องอดทนไม่มีคนดีกว่าใช่ไหมครับ แล้วทั้งหมดก็คือ สี่ คุณสมบัติหลักๆนะครับที่เราแนะนำให้อย่างน้อยมองหานะครับในช่วงที่เราต้องการคนเร่งด่วนจริงๆ ซึ่งก็ได้แก่ความพึ่งพาได้ครับ ความพร้อมทำงาน ทัศนคติที่ดี แล้วก็ทักษะการสื่อสารครับ ซึ่งก็ควรที่จะเป็นคุณสมบัติพื้นฐานกว่าพื้นฐานปกติอีกนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเร่งด่วน แต่ถ้าสมมุติครับ ต่อให้เราคัดแค่สี่อย่างนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครผ่าน เราจะทำยังไงครับ อย่างแรกเลยครับก็คือสื่อสารกับพนักงานเดิมนะครับว่าความยากลำบากในช่วงนี้เนี่ยเป็นเรื่องชั่วคราว แล้วเรากำลังหาเพื่อนร่วมงานดีๆมาให้เขา เพราะมีงานศึกษาครับเขาพบว่าพนักงานเองก็พร้อมที่จะทำงานหนักครับ เทียบกับว่าต้องทนกับเพื่อนร่วมงานแย่ๆ และอีกอย่างหนึ่งที่เราทำได้คือขอความช่วยเหลือให้พนักงานเราเนี่ยครับช่วยหาคนผ่าน referral โปรแกรมขององค์กรครับ เพื่อที่เราจะได้คนที่ทั้งอาจจะ culture fit ด้วยนะครับ แล้วก็ทำงานเข้าขากันได้ดีกับพนักงานปัจจุบันของเราครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับสำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.